พระผู้มีจักรีบารมีเทิดไทยพระราชทานนามรามคำแหงแห่งนี้
จักร่วมสืบสานปณิธานยิ่งใหญ่ จะมาจากไหนเราเหมือนน้องพี่
หนึ่งเดียวรักผูกพันสถาบันแห่งนี้
สวัสดีนักศึกษาทุกท่านนะครับ ผมรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ฐากูร ศิริวัฒนาคณบดีคณะนิติศาสตร์ ในนามของคณะนิติศาสตร์ ก็มีความยินดีอย่างยิ่งที่จะได้ต้อนรับนักศึกษาทุกท่านนะครับสำหรับสาขาวิทยาบริการเฉลิมพระเกียรติต่างประเทศ คณะนิติศาสตร์ของเราเป็นครอบครัวใหญ่ นะครับ เรามีสมาชิก เยอะมากๆ ในปัจจุบันเฉพาะนักศึกษาที่มีสถานะ เป็นนักศึกษาอยู่ไม่รวมที่จบไปแล้วนะครับ ก็มี สามหมื่น กว่าคนเกือบ สี่หมื่น คน นะเพราะฉะนั้นเราเป็นครอบครัวที่ใหญ่มากๆนะเรามีการจัดการเรียนการสอนเนี่ยทั้งในส่วนกลางส่วนภูมิภาครวมถึงต่างประเทศด้วย มีทั้งภาคปกติแล้วก็ภาคพิเศษ เพราะฉะนั้นเรามี เพื่อนค่อนข้างเยอะนะครับ ทีนี้สำหรับการเรียนการสอนของคณะนิติศาสตร์เนี่ยอย่างที่ทุกท่านทราบกันดีในระดับปริญญาตรีเนี่ยเรามีหลักสูตรเดียว เราไม่ได้แบ่ง เป็นภาควิชา คือเรามีการแบ่งภาควิชา แต่ว่าทุกๆคนก็ต้องเรียนตามหลักสูตร ของทุกภาควิชานะครับ มีวิชา ต่างๆในสาขากฎหมายเนี่ยสำหรับทุกภาค เราไม่ได้แยกย่อยเหมือนคณะอื่นๆ เราก็จะมีทั้งวิชาบังคับ วิชาเลือก ซึ่ง มาตรฐานเนี่ยไม่ว่าจะเป็นส่วนกลางส่วนภูมิภาคหรือต่างประเทศเนี่ยเราก็เป็นมาตรฐานเดียวกัน อย่างที่นักศึกษาทราบว่าการเรียนการสอน โดยเฉพาะในสาขาต่างประเทศ นักศึกษาก็จะต้องอาศัยการดู เทปบันทึกคำบรรยายนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนอกจากการเรียนการสอน แบบปกติเนี่ย นักศึกษาต่างประเทศก็ยังสามารถร่วมกิจกรรมอย่างอื่นได้ด้วย คือจริงๆแล้วเนี่ย การเรียนในมหาวิทยาลัยนะครับ การเรียนในห้องเรียนเนี่ย เป็นเรื่องในทางวิชาการ ซึ่งทุกคนเนี่ยถูกบังคับเรียนอยู่แล้ว หมายถึงว่ามันเป็นวิชาบังคับที่ต้องเรียนนะครับ แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งที่มีความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากัน และผมเนี่ยอยากจะเชิญชวนให้ นักศึกษา โดยเฉพาะ นักศึกษาที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยนะครับ ให้ความสนใจหรือว่าเข้าร่วมก็จะเป็นประโยชน์กับกับตัวนักศึกษาด้วย ก็คือกิจกรรมที่ให้ความรู้ในด้านต่างๆ นอกเหนือไปจากการเรียนในห้องเรียน ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยเราอาจจะจัดกันเน้นในรูปแบบของออนไซต์นะครับ เช่นเสวนาหรืออภิปรายทางวิชาการ นะหรือจัด ศาลจำลองจัดกิจกรรมให้ความรู้ต่างๆนะ พวกนี้จะอยู่ในรูปแบบออนไซต์ในสมัยก่อนแต่ปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีก้าวหน้ามากขึ้นโดยเฉพาะ ในช่วงที่มีการระบาดของโรคระบาดโควิด สิบเก้า เนี่ย คณะนิติศาสตร์เองก็ปรับตัวฮะ เรามีกิจกรรม ที่จัดในระบบไฮบริด เยอะมากขึ้น ไฮบริดคืออะไรไฮบริดคือเราก็จัด onsite เหมือนสมัยก่อนนั่นแหละ แต่เพิ่มเติมกิจกรรมออนไลน์เข้ามาฮะ คือถ่ายทอดออนไลน์ไปด้วยในขณะที่จัดกิจกรรมสดๆในสถานที่ในคณะตามปกติไปด้วยเพราะฉะนั้นแน่นอนนักศึกษาที่ไม่ว่าจะอยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่ต่างประเทศสามารถเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆได้ เหมือนกับนักศึกษาส่วนกลางเลย นะเพียงแต่ว่านักศึกษาอาจจะต้อง ติดตามข่าวสารนะผ่านทางเว็บไซต์ของคณะหรือผ่านทาง Facebook ทางการของคณะนะครับ Facebook ก็จะชื่อคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหงขีดทางการ นะครับ ใน Facebook ก็จะมีการประชาสัมพันธ์เรื่องต่างๆข่าวสารต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นกิจกรรม ต่างๆหรือว่าเรื่องการการเรียนการ ลงทะเบียนต่างๆนะฮะก็จะมีข่าวสารที่นักศึกษาควรจะต้องติดตามนะครับก็แนะนำให้ทุกคนติดตาม กิจกรรมอภิปรายทางวิชาการหรือเสวนาเนี่ย นักศึกษาถ้าไม่ดูสดๆออนไลน์ก็สามารถดูย้อนหลังใน Facebook นี้ได้เช่นกันครับ ก็จะได้รับประโยชน์นะที่นักศึกษาเอาไปใช้ได้จริงๆคือการเรียนในห้องเรียนมันจะเป็นการเรียนตามหลักสูตร เป็นความรู้ทางวิชาการแต่ว่า คนเราเนี่ยจะประสบความสำเร็จ ใน สาขาวิชาชีพแต่ละวิชาชีพเนี่ย มันไม่ได้มีแต่ปัจจัยในเรื่องทางวิชาการอย่างเดียว มันมีปัจจัยทางด้านอื่นๆด้วยโดยเฉพาะทักษะต่างๆทักษะในทางปฏิบัติ ที่เราอาจจะไม่ได้จากห้องเรียนโดยตรงแต่เราอาจจะได้จากกิจกรรมต่างๆผมยกตัวอย่างนะครับถ้า เป็นกิจกรรมที่เราเอาผู้เชี่ยวชาญในด้านนั้นๆเนี่ยมาอธิบายมาบรรยายความรู้ในทางปฏิบัติความรู้ที่เขาเชี่ยวชาญเกิดจากการประกอบอาชีพเช่นผู้พิพากษา อัยการ ทนายความนะครับหรือว่าอาชีพที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านเข้ามาบรรยายเนี่ย นักศึกษาก็จะได้เห็นมุมมองอื่น ที่ได้ความรู้ทั้งในทางวิชาการและในทางปฏิบัติด้วย หลายอย่างก็ไม่มีในห้องเรียนครับหลายๆกิจกรรมที่ นักศึกษาเข้าร่วมแล้วก็ได้ประโยชน์ ผมยกตัวอย่างเช่นกิจกรรม ศาลจำลองอย่างเงี้ยนะฮะนักศึกษาก็จะได้ เห็นไหวพริบปฏิภาณ นะของผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมคือโอเคเราอาจจะไม่ได้ เข้าร่วมไปแข่งด้วยตัวเองแต่ว่าถ้าเราดูถ่ายทอดหรือว่าดูเทปย้อนหลังเนี่ยเราก็จะเห็น ทักษะ ของผู้เข้าร่วมที่แสดงออกมาผ่านการ ร่วมกิจกรรมศาลจำลองเนี่ยนะฮะจำลองการ พิจารณาคดีในศาลเนี่ยเราก็จะเห็นความรู้ในทางปฏิบัติได้ด้วยกิจกรรมพวกนี้มีประโยชน์มากๆหรือว่ากิจกรรมเกี่ยวกับการเสวนาทางวิชาการต่างๆนะครับ เช่นที่เพิ่งจัดไปเมื่อไม่นานมานี้อย่างเช่นกฎหมายเรื่องข้อมูลข่าวสารส่วนบุคคลนะฮะ กฎหมาย พี ดี พี เอ อย่างเงี้ยที่นักศึกษาอาจจะเห็นตามโซเชียลว่าเป็นประเด็นนะฮะว่า ถ่ายรูปติดรูปคนอื่นลงได้ไหมลงข้อมูลอะไรได้บ้างอะไรลงไม่ได้บ้างและจะผิดกฎหมายนะฮะหรือข้อมูลของเราจะถูกเปิดเผยโดยหน่วยงานของรัฐโดยเอกชนได้แค่ไหนพวกเนี้ยนะก็เป็นประเด็นที่พูดกันในโซเชียลมีเดีย นะซึ่ง ในกฎหมายเนี่ยมันเป็นอย่างที่พวกเราเข้าใจ หรือที่เราเห็นในโซเชียลหรือไม่อย่างเนี้ยนักศึกษาก็จะได้ประโยชน์ที่อาจจะไม่ได้มีโดยตรงในในหลักสูตรนะครับ ก็แนะนำอย่างยิ่งให้นักศึกษาเนี่ยเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆตรงนี้ นะครับก็จะคุ้มค่าด้วยเราไม่ได้จ่ายค่าลงทะเบียนนะเรียนค่าลงทะเบียนสอบมาเพื่อเรียนในห้องเรียนอย่างเดียวแต่ว่ากิจกรรมพวกนี้เป็นกิจกรรมที่มีประโยชน์มากๆรวมไปถึงกิจกรรมด้านอื่นๆด้วยนะครับ อาจจะไม่ใช่กิจกรรมในทางวิชาการซะทีเดียวกิจกรรมที่อาจจะจัดขึ้นในแง่ของการทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมถ้ามีโอกาสก็ อาจจะอยากให้ นักศึกษาเข้าร่วมได้แต่โอเคละถ้าเราเรียนอยู่ที่ต่างประเทศ บางท่านทำงานไปด้วยหรือเรียนอย่างอื่นไปด้วยก็อาจจะมีเวลาน้อยแต่ถ้ามีเวลาก็อยากให้เข้ามาร่วมนะครับ สำหรับ นักศึกษาของคณะนิติศาสตร์เนี่ยผมคิดว่าส่วนใหญ่ก็ มีความมุ่งมั่นที่จะประกอบ วิชาชีพ ในสาขากฎหมายต่อไป ผมอยากจะพูดนะถึง ความสำเร็จของศิษย์เก่าซึ่งจริงๆความสำเร็จของศิษย์เก่าเนี่ยนะมันไม่ได้เป็นเรื่องเลื่อนลอยหรือเรื่องในอดีตที่มันจบไปแล้วนะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยความสำเร็จของศิษย์เก่าของรุ่นพี่พวกคุณเนี่ยมันคือหลักประกันคุณภาพของคณะนิติศาสตร์ของพวกเรา คณะนิติศาสตร์ของเราเนี่ยตั้งขึ้น พร้อมกับมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย สิบสี่ จวบจนปัจจุบันนะครับเราก็จะมีอายุ ห้าสิบเอ็ด ปี นะครับย่างเข้าสู่ปีที่ ห้าสิบสอง นักศึกษาทราบหรือไม่ว่า นักศึกษาคณะนิติศาสตร์ตั้งแต่รุ่นแรกเนี่ยนะครับ ตอนนี้เป็นประธานศาลฎีกาไปแล้ว เรามีอดีตประธานศาลฎีกาที่เป็นศิษย์เก่าซึ่งเป็นรุ่นพี่ของพวกพวกคุณเนี่ยสองคน และจะมีต่อไปอีกนะครับในอนาคตอันสั้นนี้แหละ ครับเรามีอดีตอัยการสูงสุดที่เป็น รุ่นพี่ของพวกคุณเป็นศิษย์เก่าของคณะนิติศาสตร์ของเรา นะ เรามีอดีตนายกรัฐมนตรี เป็นศิษย์เก่าของเรา หลายท่านด้วยไม่ใช่แค่ท่านเดียว เรามีอดีตปลัดกระทรวง มีอดีตนะฮะ ผู้พิพากษาที่ดำรงตำแหน่งสำคัญสำคัญตำแหน่งสูงๆมากมาย สิ่งเหล่านี้เป็นหลักประกันว่าการที่พวกเราเข้ามาเรียนในคณะนิติศาสตร์เนี่ย เราจะได้รับความรู้ไม่แพ้กับ มหาวิทยาลัยอื่นๆสถาบันอื่นๆอย่างแน่นอน นะ มันไม่สำคัญว่านะคุณจะเข้าเรียนในระบบตลาดวิชา ไม่ได้เข้าเรียนเหมือนคนอื่น ในระบบที่มีการสอบ entrance ในสมัยผมเขาเรียก entrance นะฮะในในสมัยหลังๆก็จะมีชื่อเรียกของเขานะฮะเป็น admission เป็นอะไรก็ว่าไปแต่หมายถึงในระบบสอบนะอย่าไปเข้าใจว่า เรามาเรียนในระบบตลาดวิชาเนี่ยแล้วเราจะสู้คนอื่นไม่ได้ ขอให้ พวกเรามั่นใจนะครับมั่นใจในตัว สถาบันของพวกเรามั่นใจในคณะมั่นใจในคุณภาพของ ผู้สอนแล้วก็มั่นใจในตัวเองนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุด คุณควรจะเชื่อมั่นในตัวเองว่า คุณสามารถประสบความสำเร็จได้เหมือนกับรุ่นพี่ของพวกคุณ จะเป็นระบบตลาดวิชาหรือระบบใดๆก็แล้วแต่ความรู้เนี่ย มันอยู่ที่ ตัวของพวกคุณเป็นหลักว่าคุณจะ ขวนขวายนะฮะตั้งใจศึกษาหาความรู้ ให้ตัวเองได้แค่ไหน ความรู้นี่แหละจะเป็นสิ่งที่ทำให้พวกคุณจบไป ประกอบอาชีพและก็ ประสบความสำเร็จความเจริญ ในหน้าที่การงานได้ต่อไป นะครับก็ขอให้ทุกท่านเนี่ย มีความมั่นใจในตัวเองซะก่อน แล้วก็มั่นใจในคณะนิติศาสตร์มั่นใจในการจัดการเรียนการสอนการวัดผลต่างๆ เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆเข้าเรียนอย่างสม่ำเสมอ จะเป็นระบบออนไลน์จะเป็นระบบดูย้อนหลังใดๆก็ตามนะครับ แล้วก็ หมั่นทบทวนบทเรียนอยู่เสมอความสำเร็จก็จะเกิดแก่คนที่มีความตั้งใจ สุดท้ายนี้ ในนามของคณะนิติศาสตร์ ก็ขอต้อนรับทุกท่านอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ขออวยพร ให้นักศึกษาคณะนิติศาสตร์ทุกท่านนะครับ ประสบความสำเร็จ ในการเรียน แล้วก็จบการศึกษาออกไปเพื่อ อำนวยความยุติธรรมให้กับสังคมพัฒนาระบบกฎหมายของประเทศไทยสืบไปครับสวัสดีนักศึกษาทุกท่านครับ